ที่เห็นนี้เป็นดอกรักเร่ที่เราซื้อมาค่ะ ก็มีทั้งสีแดงแล้วก็สีชมพูค่ะ อันนี้เป็นสีแดง ถ้าเราดูภาพโดยรวมทั้งกระถางนะคะเขาก็สมบูรณ์ดีเนาะแล้วก็มีดอกตุ่มออกมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชื่อค่ะ อันนี้เป็นชื่อของดอกสีแดงนะคะ เราซื้อมาราคา3 ปอนด์ค่ะ ซื้อมาจากห้างอาสตา ถ้าเรามาดูกระถางนี้ กระถางนี้เป็นสีชมพูค่ะ ก็มีสีสันที่สวยงามดีแถมมีดอกตุ่มออกมาเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นชื่อของดอกสีชมพูค่ะ อันนี้ก็ราคา3 ปอนด์ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นปลายเดือนมิถุนายนแล้วค่ะ ถ้าเราจะเพาะเมล็ดเนี่ยก็คงไม่ทัน เราก็เลยซื้อดอกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอเข้าบานดอกเสร็จแล้วเข้าหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะมีหัวให้เราเก็บไว้ปลูกในปีหน้า ข้อดีก็คือถ้าเราเอาหัวปลูกนี้นะคะ ดอกสีแดงก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะไม่กลายพันธุ์นะคะ หัวที่เป็นดอกสีชมพู เวลาเราเอามาปลูกเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ เขาก็จะไม่กลายพันธุ์นะคะ ซื้อหนึ่งได้หนึ่งนะคะ ซื้อปีนี้เนาะเราได้ดอกที่สวยงาม แล้วก็ปีหน้าเราก็ได้ปลูกเพิ่มอีก แถมอาจจะได้หัวที่ใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูหัวดอกรักเร่นะคะ ว่าจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหัวดอกรักเร่ที่เราซื้อมา 2-3 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เอาปลูกลงในดิน พอดีปีนี้เนี่ยไม่มีที่ปลูกก็ขุดเอามาไว้นะคะ พอดีเขาก็มีหน่อออกมา มียอดออกมาเนี่ย เราก็จะเอามาปลูกในกระถางนะคะ ก็เหมือนกับที่เราซื้อมานะคะ พอเราปลูกไปหลายๆปีเนี่ยเขาก็จะมีหัวโต ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แถมเราได้แยกได้หลายต้นด้วย อันนี้ตอนที่ซื้อมาก็เป็นหัวเดียวนะคะ ไม่โตเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ก็มีหัวใหญ่ๆแบบนี้หนึ่งหัว แล้วก็แยกได้อีกหนึ่งหัวแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ได้2กอใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของการซื้อดอกรักเร่มาปลูกแบบกระถางนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเพาะด้วยเมล็ดก็ไม่ทันแล้วค่ะ ใช้เวลานานกว่าจะโตเนาะ แล้วก็มีดอกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการที่เราซื้อมาแบบทางลัดนะคะ การปลูกดอกรักเร่เนี่ยก็มีอยู่2อย่าง อย่างที่1เนี่ยก็เพาะจากเมล็ด อย่างที่2ก็ซื้อหัวมาแล้วก็ปลูกแบบนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเอาดอกรักเร่ทั้งเป็นหัว แล้วก็ทั้งดอกนี้มาปลูกลงในกระถางค่ะ เราก็จะเอาดอกรักเร่มาปลูกในกระถางนี้ค่ะก็มีดินจากสวนผสมปุ๋ยหมักเองแล้วก็ผสมดินถุงค่ะ เราจะเอาปุ๋ยใส่ลงไปนิดหน่อยอันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้าเขาก็จะให้อาหารช้าๆแล้วก็นานด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนิดหน่อยตรงก้นหลุม เพราะว่าดอกรักเร่เนี่ยเขาต้องให้อาหารเยอะค่ะ เขาถึงจะผลิตดอกดีเนาะแล้วก็ผสมตรง ก้นกระถางอะค่ะแล้วก็ เราจะปลูกดอกสีแดงนี่ก่อนแล้วก็เอาดอกรักเร่ออกมา รากสมบูรณ์ดีค่ะแล้วก็เอาปลูกลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่ลงไปในกระถางนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ กดดินลงนิดหน่อยค่ะ อันนี้เราก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็เอาปุ๋ยใส่ตรงก้นหลุมเนาะแล้วก็คนให้เข้ากัน ค่อยๆเอาต้นดอกรักเร่ออกมาค่ะ ค่อยๆจับเนาะ ถ้าเราไม่ระวังกิ่งอาจหักได้ค่ะ อันนี้รากก็สมบูรณ์ดีนะคะ นี่ก็ระบบรากสมบูรณ์ดีมากเลย แล้วก็เอาใส่ลงไปในกระถางแล้วก็เติมดินลงไปค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับกระถางใหญ่นี้นะคะเราก็จะปลูกหัวดอกรักเร่ค่ะเราก็ทำเหมือนกันเนาะเราก็เอาปุ๋ยเม็ดละลายช้าใส่ลงไปตรงก้นหลุม แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวดอกรักเร่ใส่ลงไปค่ะ อันนี้หัวใหญ่หน่อยค่ะ จริงๆ ถ้าซื้อหัวมาตอนนี้นะคะ หัวที่แห้งเนาะเขาก็ใช้เวลางอกกันนะคะ อันนี้พอดีหัวของเราที่เราขุดมาแล้วก็ทิ้งไว้ เขาก็มียอดออกมา อันนี้ก็จะทันออกดอกให้ในปีนี้ค่ะ เราก็วางประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาดินกลบข้างบนค่ะ ก็ให้ยอดของเขาอยู่ข้างบนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบหัวนะคะ เอาดินกลบหัวเป็นส่วนใหญ่เนาะ เดี๋ยวยอดที่อยู่ด้านล่างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ งอกขึ้นมาเองค่ะ เราไม่อยากให้หัวเขาโผล่มาจาก ตรงดินค่ะ อยากให้ดินกลบข้างบน กดดินนิดหน่อยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ในกระถางนี้ก็เหมือนกันเนาะเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ดอกรักเร่เนี่ยเขาชอบน้ำค่ะ ชอบให้ดินชุ่มเนาะเราคอยรักษาดินให้ชุ่มค่ะ แล้วก็คอยหมั่นให้ปุ๋ยโดยเฉพาะในช่วงนี้เขาออกดอกเนาะ ก็ควรให้ปุ๋ยทุก 7-10 วัน สำหรับปุ๋ยที่เราจะให้ดอกรักเร่ค่ะ ก็เป็น2ตัวนี้ค่ะ แกนลอนสีแดงอันนี้เป็นปุ๋ยสำหรับมะเขือเทศนะคะ เขามีโพแทสเซียมสูง ก็ช่วยบำรุงดอก แล้วก็ในแกนลอนสีเขียวนี้ อันนี้เป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลแบบเข้มข้น เขาก็ช่วยบำรุงให้การเจริญเติบโตกับดอกรักเร่ของเราค่ะ เราก็ใช้ทั้ง2ตัวนี้นะคะ ผสมน้ำเนาะ แล้วก็รดดอกรักเร่ของเราทุก 7-10 วันค่ะ หลังจากที่เราปลูกดอกรักเร่แล้วค่ะ เราก็เอากระถางมาวางไว้กับดอกอื่นๆด้วยนะคะเขาก็จะให้ความสวยงามค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณสนใจอยากปลูกดอกรักเร่ก็ลองไปซื้อได้ค่ะ ช่วงนี้ก็มีตาม Garden Center นะคะ เราปลูกแล้วเราเก็บหัวไว้ ปีหน้าเราก็ไม่ต้องซื้อค่ะ หัวโตด้วยเราก็ได้ดอกได้กอใหญ่ๆด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ